นี่ ทรงที่หนึ่ง นะครับ เป็นภาษาไทยเรียกว่าทรงต้น ทรงต้นหมายถึงต้นก็จะเหมือนต้นโพ ต้นโพนักเรียนเคยเห็นใช่ไหมอ่าหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยต้นมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยม เป็นต้นโพ ซึ่ง ก็อย่างนี้เขาเรียกว่าทรงต้น ทรงต้นคือเป็นต้น ให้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 เห็นว่าเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใหญ่ๆหลักการคือสามเหลี่ยม นะครับเขาเรียกว่าทรงต้น อ่า ทรง ต่อไป นะครับ อันเนี้ย ก็เป็นทรงต้นเหมือนกันแต่ ลำต้น จะให้ความคดโค้ง นะครับทรงนี้ก็จะคล้ายๆแบบนี้ เห็นไหม มันจะไม่โค้งเท่าไหร่แต่ทรงนี้ เป็นแบบนี้ มันจะให้ลำต้นลำต้นคือตรงนี้ โค้งขึ้นไป นะครับ แล้วจะเรียนกันต่อไปใน ชั่วโมงข้างหน้า รูปแบบที่สาม เขาเรียกว่าเอ็นชาย เอ็นชายก็คือมันเอ็นไปข้างหนึ่ง นะครับเขาเรียกว่าเอ็นชายไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ นะครับเขาเรียกว่าเอ็นชาย ต้นที่สามต้นที่สี่ ต้นนี้สังเกตเห็นไหมว่า มันเอ็นชายเหมือนกันใช่ไหมแต่มีกิ่งมาข้างเดียว แล้วก็เอ็นมาทางนี้ ต้นนี้เขาเรียกว่าทรงลู่ลม รู้จักคำว่าลู่ลมไหมเหมือนลมพัด มาข้างนี้ลมพัดมาข้างนี้กิ่งก็จะไหวไปทางนี้ เรียกเรียกว่าทรงลู่ลม ต่อไปทรงนี้เขาเรียกว่าทรงบูม ทรงบลูมก็เหมือน เหมือนไม้กวาด ขึ้นไปแล้วก็จะบานๆอยู่ปลายนะครับ นี่ ทรงถัดมา ถ้ามันมีกระถางอยู่ตรงนี้
ตกกระถาง
เรียกว่าทรงตกกระถาง ตกกระถางหมายถึง นี่คือกระถาง อันนี้คือลำต้น มันตกลงมา หมายถึงว่าตกจากกระถาง นี่เขาเรียกว่าทรงตกกระถางทรงตกกระถางมีสองแบบ ตกแบบยาวๆกับตกแบบครึ่งหนึ่งอันนี้เรียกว่าตกแบบครึ่งหนึ่ง นะครับ